ภาพยนตร์ มันคือสิ่งที่ให้ความบันเทิงมาหลายยุคหลายสมัย การตายในภาพยนตร์มันก็ทำให้คนดูมีหลายอารมณ์เกิดขึ้น ถ้าคนร้ายตาย คนดูก็อาจจะโล่งใจ แต่ถ้าฝ่ายตัวเอกตาย คนดูก็อาจจะเสียใจ แต่ก็มีภาพยนตร์อยู่ประเภทหนึ่งครับ ที่การตายในนั้นมันคือของจริง โดยที่มันถูกเรียกว่า snuff film ครับ หนังที่จะมีการฆ่า และการตายในนั้นมันก็คือการตายของจริง 8 มิลลิเมตร มันจะเป็นเรื่องราวของทอม เขาถูกจ้างโดยมหาเศรษฐี สามีของเธอเพิ่งตายไป และเขาก็ทิ้งสมบัติไว้มากมาย โดยที่หนึ่งในสมบัติพวกนั้นมันก็คือ snuff film เศรษฐีจึงจ้างทอมเพื่อตามสืบหาความจริง ว่า snuff film เรื่องนั้น มันเป็นการตายจริงหรือว่าเป็นแค่ของปลอม และการสืบคดีในครั้งนี้ มันก็ได้เปลี่ยนทอมไปตลอดกาล เรื่องราวจะเป็นยังไง เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ทอมเป็นนักสืบเอกชนทั่วไป งานของเขาส่วนมากก็จะเป็นคดีชู้สาว ภรรยาสงสัยว่าสามีนอกใจ ทอมก็จะถูกจ้างไปตามสืบ ทอมเป็นที่ไว้ใจของเหล่าเศรษฐี ทั้งการทำงานที่ดีและการเก็บความลับที่ยอดเยี่ยม พอเขาทำงานเสร็จ เขาก็รีบมุ่งหน้ากลับบ้าน เขามีภรรยาที่แสนสวย และก็ลูกที่น่ารักรออยู่ที่บ้าน หลังกลับบ้านมาแค่วันเดียว เขาก็ถูกจ้างงานอีกครั้ง พอเขามาถึง มันก็เป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่ เขาถูกมหาเศรษฐีจ้าง โดยที่เธอสงสัยบางอย่าง สามีของเธอเพิ่งตาย มีสมบัติมากมายถูกทิ้งไว้ ทุกอย่างดูปกติดี ยกเว้นฟิล์มม้วนหนึ่งที่เธอพบ เธอได้ขอร้องทอม เธออยากให้เขาตรวจสอบมัน ตอนแรกเขาก็นึกว่าของปลอม แต่พอเขาได้ดู มันก็สมจริงมากเกินไป ชายใส่หน้ากากฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งอย่างโหดเหี้ยม แล้วมันก็หั่นเนื้อของเธอออกเป็นชิ้นๆ มันโหดกับมนุษย์ จนทอมแทบทนดูไม่ได้ ทอมเลิกรับงาน เขาจะไปตามสืบหาความจริง ทอมกลับไปเตรียมตัวที่บ้าน และครั้งนี้ เขาก็เลือกเอาปืนไปด้วย เขาบอกลาลูกกับภรรยา และเขาก็ออกเดินทาง ทอมเริ่มสืบจากหญิงสาว เขามาที่สำนักงานคนหายเพื่อหาข้อมูล เขาเริ่มหาจากข้อมูลในคอม แต่เขาก็ไม่เจอ เขาจึงปริ้นรูปเธอ และเขาก็เริ่มตามหาจากเอกสาร ทอมเจอบางอย่างเข้า ฟิล์มซูเปอร์ลัก มันคือฟิล์มหายากที่เลิกผลิตไปนานแล้ว และมันก็มีราคาสูงมากอีกด้วย เขารีบโทรบอกเศรษฐี เขาให้เธอลองตรวจสอบการเงินแปลกๆของสามี อีกเบาะแสสำคัญก็คือรอยสักของชายในหน้ากาก ปีศาจแบบไหนกันนะ ที่ฆ่าและหั่นหญิงสาวเป็นชิ้นๆได้ เขาหาจากเอกสารคนหายอยู่นาน และเขาก็เจอจนได้ ชื่อของเธอคือแมรี่ เธอหายตัวไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ทอมรีบมาหาแม่ของเธอ เขาอยากได้ข้อมูลเพิ่ม ในใจเขาได้แต่หวังว่าเธอจะเป็นแม่ที่แย่ แล้วก็ไม่สนใจว่าแมรี่จะเป็นหรือจะตาย แต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้น เธอคิดถึงแมรี่อยู่เสมอ เธอเก็บของขวัญทุกปีไว้ เพื่อรอการกลับมาของแมรี่ ทอมเริ่มหาหลักฐาน และเขาก็เจอสมุดเล่มหนึ่งเข้า แมรี่หนีไปกับแฟน เธอจะไปฮอลลีวูดแล้วเป็นดาราดัง ทอมได้ไปหาแฟนของแมรี่ เขาติดคุกเพราะคดีลักทรัพย์ เขาก็เป็นแค่ไอ้ชั่วคนหนึ่ง เขาหลอกฟันแมรี่แล้วก็ทิ้งเธอไป ทอมกลับมาหาแม่ของแมรี่ และเขาก็ถามเธอว่า ถ้าไม่รู้ว่าแมรี่ไปไหน กับรู้ความจริงที่อาจเศร้า เธอจะเลือกแบบไหน ซึ่งเธอก็บอกเขาว่าเธออยากรู้ความจริง ทอมจึงวางโน้ตของแมรี่ไว้ เขาเดินทางมาที่ฮอลลีวูดและเขาก็เริ่มตามหาแมรี่แต่ก็ไม่มีใครเลยที่เคยเห็นหรือว่ารู้จัก ที่ร้านหนังสือเขาเจอชายคนหนึ่งเข้าชายคนนั้นมีชื่อว่าแม็กเขาไม่เหมือนคนทั่วไปแถวนี้ เขาขายหนังสือผู้ใหญ่แต่กลับอ่านหนังสือวิชาการ ทอมกลับมาดูฟิล์มนั้นอีกครั้ง และเขาก็เจอเงาใครบางคนเข้า เมื่อเขาเอาไปเพิ่มความชัดมันก็ปรากฏชายสองคนอยู่ที่ด้านหลังทอมกลับมาที่ร้านเขาขอความช่วยเหลือจากแม็ก แม็กพาเขามาที่ตลาดมืดเขาอยากได้ snuff film เพิ่มแม้แต่ที่นี่ snuff film ก็เป็นเรื่องต้องห้าม เขาได้มา2อันแต่มันก็แพงมากแต่พอเขาเปิดดูมันก็เป็นของปลอม ทอมได้รู้เรื่องราวของแม็กเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ เขาอยากเป็นนักดนตรีชื่อดังแต่ทำไงได้ บางทีโลกก็ไม่ได้ให้ตามที่หวัง ทอมได้ข้อมูลเพิ่มเติม แมรี่เคยมาพักที่โบสถ์เธอทิ้งข้อความไว้ว่าเธอถูกแมวมองชวนไปเล่นหนังเมื่อทอมตามไปที่นั่นก็เป็นค่ายหนังผู้ใหญ่ เขายื่นรูปของแมรี่ให้ดูเจ้าของค่ายก็ถึงกับตกใจ แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักและเขาก็ไล่ทอมให้กลับไปทอมตามสืบเจ้าของค่ายอยู่นานจนวันหนึ่งเขาก็ได้เรื่องพวกมันมักจะไปถ่ายหนังนอกเมือง ทอมเกือบถูกจับได้แต่เขาก็หนีไม่ได้ทัน เขาโทษขู่เจ้าของค่ายจนมันก็เริ่มเผยข้อมูล แม็กเองก็อาสาจะช่วยและทั้งสองก็เดินทางไปที่นิวยอร์กเป็นแบบที่ทอมคิดไว้ สามีของเศรษฐีมีการใช้เงินที่ผิดปกติ เขาจ่ายเงิน30ล้านจาก5บัญชีภายในเดือนเดียว แม็กพาทอมมาเจอเทปหนึ่งเข้าและเทปนั้นมันก็มีชายหน้ากากอยู่ด้วย พวกเขามาหาดีโน่ดีโน่เป็นเจ้าพ่อหนังซาดิสทอมก็เลยบอกกับดีโน่ว่าเขาอยากสร้างหนังเขาจ่ายได้ไม่อั้นแต่ภายในหนังนั้นมันต้องมีชายหน้ากากอยู่ด้วยทอมให้แม็กกลับไปจากนี้เขาไม่ควรจะมาเสี่ยงด้วย แม็กได้บอกกับทอมคุณไม่มีทางเปลี่ยนปีศาจได้ มันต่างหากที่จะเปลี่ยนคุณ ทอมมาตามนัดดีโน่กำลังจะเริ่มถ่ายแต่ทอมกลับถูกดีโน่จับได้ แล้วความจริงก็เปิดเผย สามีของเศรษฐีเป็นคนจ้างเขาถ่ายหนัง โดยที่มีทนายเป็นคนจัดการให้ดีโน่ให้ทอมไปเอาฟิล์มมาให้เขาไม่งั้นเขาจะฆ่าแม็กทิ้งแม็กตามมาช่วยแต่เขาก็ถูกจับได้ ทอมได้ถามทนายทำไมต้องทำเรื่องบ้านนี้ด้วย มันสนุกมากหรือไงกับการตายของหญิงสาวคนหนึ่งทนายก็ตอบเขาที่เศรษฐีทำไปก็เพราะว่าเขาทำได้แค่รวยอยากเห็นคนตายต่อหน้าก็ไม่ใช่เรื่องยากทอมเอาฟิล์มมาให้ดีโน่แต่แม็กก็ถูกปาดคอต่อหน้าเขา ดีโน่เผาฟิล์มทิ้ง ทอมก็พูดขึ้นว่าเงิน30ล้านเนี่ยมันทำให้พวกแกฆ่าคนได้เลยหรือไง แล้วพวกมันก็ทะเลาะกันเพราะว่าทนายให้ดีโน่แค่ล้านเดียว แล้วพวกมันก็ยิงกันเองจนตายทอมใช้จังหวะนั้นแทงชายหน้ากากและเขาก็หนีไปได้เขาบอกความจริงกับเศรษฐี และเขาก็รีบกลับไปหาภรรยาและลูกภรรยาขอร้องแม่เขาไปแต่เขาก็บอกเขาจะจบเรื่องนี้ซะ คนบริสุทธิ์สองคนต้องมาตาย พวกมันต้องชดใช้เขามุ่งหน้ามาหาเศรษฐีแต่เธอกลับฆ่าตัวตายไปซะแล้ว เธอรับความจริงไม่ได้และเธอก็ทิ้งเงินไว้ให้กับเขาทอมก็คิดเงินอีกแล้วคนหนึ่งใช้เงินสั่งฆ่าคนเพื่อความสุขอีกคนหนึ่งก็ใช้เงินเพื่อหนีความผิดเขาตามไปจัดการเจ้าของค่าย ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าพอ แต่เมื่อโทรไปบอกความจริงแม่ของแมรี่ เธอก็ร้องไห้แทบขาดใจ นั่นทำให้ทอมโกรธสุดขีด เขาทุบเจ้าของค่ายจนตายแล้วก็เผาที่นั่น ไล่ต่อไปคือชายหน้ากาก มันต้องชดใช้ เขาตามสืบจนรู้ที่อยู่ของมัน ทั้งสองเขาต่อสู้และหน้ากากของมันก็หลุด เมื่อทอมเห็นใบหน้าของมัน ทอมก็ถึงกับตกใจ ภายใต้หน้ากากมันไม่ใช่ปีศาจ มันเป็นแค่ชายคนหนึ่งเท่านั้น มันก็บอกเขา นายหวังอะไร ปีศาจงั้นเหรอ ฉันก็แค่คนทั่วไป ฉันทำก็เพราะชอบแล้วก็ได้เงิน ทอมถูกมันแทงเข้า แต่เขาก็ดึงมีดออกและแทงมันกลับ มันจบแล้ว เขาล้างแค้นให้แม็กกับแมรี่ได้แล้ว ทอมกลับมาที่บ้าน ภรรยาได้เข้ามากอดเขา เงินทำให้คนกลายเป็นปีศาจได้ ทำให้ฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งที่ไร้เดียงสาได้อย่างง่ายดาย มันอาจจะเหมือนที่แม็กพูดไว้ เขาอาจจะถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจแล้วก็ได้ ทอมได้รับจดหมาย แม่ของแมรี่เขียนถึงเขา เธอขอบคุณที่บอกความจริง ขอบคุณที่ล้างแค้นให้ คงจะมีแค่เธอและเขา ที่สนใจหญิงสาวตัวเล็กๆอย่างแมรี่ ภรรยาก็ยิ้มให้เขา และเขาก็ยิ้มตอบ บางทีเขาอาจจะต้องเป็นปีศาจเพื่อจัดการกับปีศาจก็ได้ และเรื่องทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ หนังเรื่องนี้ก็ dark มากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งเรื่องอำนาจของเงิน ด้านมืดของจิตใจคน เราแทบจะไม่มีทางรู้ ว่าคนที่หน้าตาปกติทั่วไปเนี่ย แท้จริงแล้วเขาจะเป็นคนยังไงและทำอะไรมาบ้าง รวมถึงเรื่องความฝัน บางทีทุกอย่างก็ไม่เป็นใจให้เราทำตามฝัน เรื่องนี้ก็แสดงแง่มุมพวกนี้ออกมาได้ดีเลยครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ